บ้านเฮาให้โชค สวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่โคราชเนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 28 ตุลา 2567 มื้อวันศุกร์นั่นลาวพัฒนาออกบนก็คือ 002 ล่างก็คือ 20 บน 02 ล่าง 20 ของปู่โคราชบ่เข้าเนาะพี่น้อง ของปู่โคราชนี่บ่เข้า มีอยู่ 04 05 แต่บ่มี 02 นี่พี่น้อง ของปู่โคราชบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้า ปู่โคราชไม่เข้า เอามาตามกันต่อ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้ด้วยครับเด้อ ช่องน้อยๆ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป วันจันทร์ วันจันทร์ 28 67 67 ลาว ปู่โคราช วิ่งรูดบนล่าง ปาดเสียงหย่ำ ปานหย่ำในบักขาม หย่ำอีหยัง
หมู ปากหมู
บนล่างวิ่งรูด 2 2 กับ 3 ปู่เน้น 2 เอา งามอยู่ที่พี่น้องได้ 2 บ่มาบนก็มาล่างล่ะ เพราะว่ามันมาบนมาล่างแล้ว ต้องอยู่ล่ะ หม่องใดหม่องหนึ่ง 2 เนี่ย 2กับ3พี่น้องมักมาเนาะ2กับ3นี่ จับคู่82 72 62 82 72 62 83 73 63 84 74 64โอ้เลขงวดนี้ ปูโคราชนี่งาม คิดว่าต้องแตกต้องเข้า ปูเน้นติดสองนะพี่น้องเด้อปูเน้นติดสอง ปูเน้นติดสอง เน้นที่ติดสอง เน้นที่ติดสอง เน้นติดสองเลยพี่น้องนะ ติดสามเป็นตัวกันตัวรองนะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องมักติดสี่ก็อยู่ข้างล่าง เนาะ บาทที่นี่ตรงละพี่น้องเข้าแคปหน้าจอนะครับเด้อ วันจันทร์ที่28 ตุลา2567ลาวพัฒนาปูโคราช บนล่างวิ่งลูด2กับ3ปูเน้นที่2ส่วนจับคู่นี่ก็เน้นติด2คือกันได้อพี่น้อง28เอ้า28 27 82 72 62 83 73 63 84 74 64บนล่างเก้าคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้ออย่าลืมไปกลับ มีเก้าคู่เก้าหางผู้ให้เน้นติดหลักสองนะพี่น้องเพราะว่าเลขวิ่งมัน เน้นที่สอง เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮาก็ผ่าน เอากราบขอบพระคุณปู่ โคราชหลายๆครับผมขอให้พี่น้องรวยๆเฮงๆปังๆกันมื้อแลง2 ทุ่มครึ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม